AYO
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
เย้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
มันต้องแบบ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี้
สวัสดีครับผมนายกรมนพไพโรจน์แห่ง PROXIE ครับผม
อุ่นๆเนาะอุ่นๆเนาะน้องกรณ์โอเคมาเราต่อกันที่วิกเตอร์นะ
สวัสดีครับผมวิกเตอร์ครับผม
เอ้ยชอบวิกเตอร์เนาะ
ครับวิกเตอร์ครับ
เอ้ย ไหนใครมาหาวิกเตอร์วันนี้บ้างอะ <laughs> ชอบอะอ่ะโอเคต่อเลยค่ะน้องกันมา อุ้ยพี่กันพี่กันพี่กันขอโทษ
ครับ
น้องกัน
พี่กันน้องกันพี่กันพี่กัน
สวัสดีครับน้องกันครับ โอ้ยน่ารักจังเลยครับ
นี่
เออ อ่ะพี่คิมพี่คิม
ครับ สวัสดีครับปณธรครับ
โอ้
สวัสดีครับองลีครับ
เย้ อ่ะ
เก็บเสียงไว้ด้วยนะจ๊ะ
เก็บเสียงไว้ด้วยเก็บเสียงไว้ด้วย
ครับ
โหจึ้งเกินอ่ะจึ้งเกิน
เกิดอะไร เกิดอะไรขึ้น คือเหมือนแบบ โอเค จบงานแล้ว